จากที่ว่าเราไลฟ์สดเสร็จนะคะ คุณแม่ก็เอากล้วยทอดที่ว่าได้นะคะ เอามาให้เด็กๆ ดูน้องแทนทำไมหน้าตาอย่างนั้น ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเร็วที่เหมาขนมให้
<laughs> ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับเร็วทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะอ่ะหยิบไปจะเอาอย่างใดมั่งอ่ะ
มา อ้าวหยิบเอาอย่างละหนึ่งชิ้น
ขอบคุณคุณสิงโตนะคะ นี่คือคุณแม่เอามาให้มอบให้เด็กนักเรียนแล้วนะคะ
คนละหนึ่งชิ้น
วันนี้รู้สึกจะเลิกเรียนเร็วหรือเปล่า หรือว่า4 โมงกว่าแล้วนี่เขา
เอาครบยังตัวเล็กเอาอะไร
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนเร็วเด็กๆขอบคุณค่ะก่อน
เอาเลย เอาอ่ะ ฮะ
เอาไหมเอาอันนึงอ่ะลูกหยิบเอาอ่ะหยิบเอาหนูจะเอาอะไรขนุนก็ได้อู้กล้วยทอดกล้วยทอดคุณแม่หมดนะคะวันนี้เดี๋ยวจะให้ไปเอาให้เด็กทางโน้นอีกขอบคุณมากนะคะ
ไม่เอาเหรอ เอา กล้วยทอดขายดี
คุณสิงโต ขอให้ท่านจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปให้เด็กทางฝั่งโน้นอีก รู้สึกว่าเด็กนักเรียนจะเลิกเรียนเร็ววันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของนางที่เจ็บเท้านะคะ เจ็บเล็บเท้า ว่าจะ แตกถึงขั้นไหนแล้วนะคะโหรีบรีบรีบ
โอ้ย มา ทำแล้ว มาเร็ว เดี๋ยวทำก่อน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่านะคะ
เล่น
โอ้ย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 ระวังเหยียบเล็บตัวเองนะ
เอา นี่
ไหน
มองเห็นมัน เอา
ไหนอุ๊ มันมีดินเข้าอ่ะพ่อ เนี่ยนะคะ อย่าเตะแม่นะลูก <laughs> ดูทำ อยู่ใต้งวง
โอ้ย
น่าเย็นนั่นน่ะอู้
ตกใส่หัวเลยโอ้ย
รู้สึก เอ้ยอย่า
<coughs> มานี่ หมุนมานี่ดีกว่าโล่งๆเอา
ตรงนั้นแหละล้างให้เสร็จก่อน
เอา
เดี๋ยวคุณแม่จะดูวิธีก่อน
นี่
เนี่ยนะคะ
เอา
แผลของนาง
มองเห็นไหม
ถ้าเป็นคนเราก็ต้องรอให้เล็บแตกก่อนนะคะ นางเจ็บแสบอยู่นิดเย็นแน่เลย เอามือออกก่อน แม่ ดู เนี่ย เย็นนิดนึง แป๊บนึง โอ้ย อยู่ใต้ปากเลย อย่าดันแม่นะลูก ดูดิ
มา
อุ้ย เดี๋ยวคุณพ่อล้างแผลให้ก่อน นางก็อยู่ไม่เป็นสุขเลย พอแล้วพ่อตรงนี้แหละนี่ โอ้โห
อ๋อจะได้มองเห็นไหมลูก
แผลก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มันมองไม่เห็นเมื่อกี้นี่
นี่คือคุณแม่อัปเดตอาการล่าสุดให้ดู
เด่น
ระวังเหยียบโดนเท้าตัวเองนะ
เอา
นี่
อันนี้คือน้ำอุ่นนะครับนี่
ทำเลยพ่อ
น้ำอุ่นนะครับ
ดูเอาแปรงฟันไว้คืนนี่ไหม
โอ้ย
นิ่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวเอากล้วยให้กินอ่ะถือดิพ่อ นี่อ่ะล้างไปเดี๋ยว จะเอานั่นให้ ทำไมไม่เอาอะไรมาวางดีๆหน่อยเนาะ
มันจะมอง มันจะมืดก่อน
โอ้ย
เอา
ใส่ยาก่อน
เนี่ย
อันนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ
เอานี่ มาดูทางนี้เนี่ยมองเห็นด้วยนี่ มองไม่เห็น
มืดแล้ว
เอา
มี FC ท่านไหนเคยเห็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ฉีดเข้าไปในโคนเล็บอ่ะพอ
นี่
เจ็บนะสงสัยแบบ แสบๆแน่เลยแต่เป็นน้ำต้มสุกเฉยๆใช่ไหม
มา
ต้องล็อกคอแล้วแหละทีนี้
หมุน
ถึงจะล้างได้ง่ายๆ
มืด มองไม่เห็น
โอ้ยอย่าให้เขาเดินบ่อยเดี๋ยวจะเหยียบเท้าตัวเองนะ เนี่ยนะคะ แผลก็จะเป็นอย่างนี้
นิ่ง
เดี๋ยวให้คุณพ่อทำความสะอาดแผลให้ก่อนนะคะนางจะได้กินต่อ อาจจะเย็นๆ เพราะทำไมไม่เทน้ำอุ่นไปหมดก่อนเทหมดขาเลยแล้วก็ค่อยเอาผ้าเช็ดน่ะ ผ้าเช็ดแล้วค่อยป้ายยาลงไปเลย เทตั้งแต่โคนขาลงทั้งสี่ขาเลย
เดี๋ยวหันลงไปในห้อง
อย่าให้แบบ
นี่
กลัวว่า เวลานางเกร็งน่ะจะเจ็บ
นี่
แต่เขาก็ให้เทราดลงมาตั้งแต่โคนขานั่นแหละ ทุก ก็ บุยโดนดินอ่ะ เขาจะได้แบบว่า
คลายเส้นคลายอะไรครับ
คลายเส้น
เส้นยึดเส้นอะไร
เวลาที่แผล ก็ภาวนาให้ถ้าเล็บไม่หลุดก็คือต้องให้เนื้องอกขึ้นนะพ่อนะอย่า เล่นอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บไหมตุ้ยนุ้ย
โอ้ย
ไม่เจ็บนะคะเนี่ยเล่นได้ นั่น
มา
ต้องขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงน้องพูนทรัพย์
มาเล่นเอานี่เอา เนื้องอกจะได้สมานแผลเร็วๆนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะพาไปใส่บาตรให้นางได้ใส่เองเลยนะคะ
เอา
ทำไมกล้องมัว
นี่
เร็วๆพ่อหิว
แม่ มันยังไม่ได้ทาแล้วเบียงขาเลย
ทาให้ประสาน หายเร็วๆนะจ๊ะ สาวน้อย
ฮะ
นั่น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 โดนดินอีก รู้สึกว่าจะแสบๆนั่นน่ะ นะไม่ใช่ของกิน ปะ
ไหน ทำไมอะไรกัด
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
มา
ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยสนับสนุนนานยาตก ช่วยสนับสนุนค่าอาหารให้น้องช้างแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีรายได้นะคะ
มา
ขอบคุณมากๆค่ะไปกินได้แล้ว
ไม่เขาจะไม่โทรแม่ไม่ไปติดแต่แกโทรศัพท์ไม่รับแต่แม่ย่าม
วันนี้ก็สมหวังกันแล้วนะคะ
กำลัง
กับหมูกระทะ
อย่านั่งใส่
โตนั่งดี
นั่งใส่เนี่ยเขาไปไม่รับจำ
เป็นไงน้องกายสมหวังยัง
สมหวังแล้วครับ
ขอบคุณนาง
ขอบคุณครับ
เขาเอ็ดไม่เหรอ
ท่านผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ซื้อมาให้
ร้านไอติมด้วยนี่
เด็กๆได้กินกันด้วยนะคะ
ลูกวางลงจับเลยครับ
ครอบครัวเราก็มีกัน4คนนะคะ มีคุณพ่อน้องกีตาร์แล้วก็น้องกายส่วนสองน้องนี้ก็คือหลานนะคะ
หลานนะครับ
ลอง
<laughs> แล้วก็คุณแม่นะคะวันนี้ได้กินกันทั่วหน้า
เอาวางก่อนเถอะเวลาเ
ต้องขอบคุณ
หวดเด้อนี่จะถือจะภูมิเออใน
ห็นไหม
คุณ
มาราเอฟซีเออ
กุลธิดามากๆนะคะ
จะหลับมันรวยตะกี้
ที่ทั้ง
มี
เอายัง
ซื้อ
กับนอ
ทั้งอุดหนุนอาหารช้างแล้วก็
ไอ้ อะไรคือ คุณทรัพย์
ได้จัดสรรอาหาร
ส่งคะแนนนะครับ
คุณโตคุณทรัพย์ตอนสลามเยอะ
ให้คนได้รับประทานด้วยค่ะ
ที่จะภูมิจะแม่ตะเมียน ดอกมักมีดูจี้
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เออเอาไปเกิดให้แม่นี่เอาทำคูณเจีย
คิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ
เจ้าคุณ มีเออ
ที่ได้เอื้อเฟื้อแก่ ชาวช้าง
โอ้อย่ากินโคงนะเจ็บท้องนะ
ที่ลำบากกันในครั้งนี้มากๆค่ะ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนหนู
ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะคะ
อย่าเพิ่งรีบให้เดือดก่อน
ขอขอบคุณมากๆค่ะ มัวแต่พูดเดี๋ยวคุณแม่ไม่ทันเขาแล้วนี่ดูแต่ละคนสิ
เนี่ยฉันก็เต้า
ไม่ย่างเลย
ทำหน้าทำตา
ทำละ
ยังไม่
ยัง
ยังไม่ย่าง
ได้ย่าง
ไม่เดือด
เลย
เลย
ยังไม่ได้ล้างเลย
เลย
รีบบ่แม่รีบบ่
เอา เอา
ฉันก็เต้าทำ
จากนี้ก็
ใจเย็นๆหนึ่งวันโต
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ